สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาขุดต้นดู่ทุ่งครับ สมุนไพรโบราณอีสานครับ เป็นยาช่วยขยายน้องชายครับ ขุดให้เบิ่งครับเด้อ เขาเป็นยาโบราณครับ โบราณ โบราณถิ่นอีสานครับ เป็นยาเฮ็ดให้หน้าขาวครับ แก้สิวแก้ฝ้า ช่วยขยายน้องชายให้ใหญ่ยาวครับ นวดหน้าอกก็ได้ครับ ให้หน้าอกเต่งตึงสำหรับผู้หญิงครับ เป็นสมุนไพรที่มีถิ่นเฉพาะอีสานครับ เป็น เป็นยาโบราณครับ เขามักดินเข้มเด้อครับเด้อพี่น้องครับ เขามักดินขี้เอียดครับ ต้นน้อยๆแต่รากบักใหญ่ครับ มื้อนี้เราก็สิเอาขุดไปขยายพันธุ์ครับ ไปทาน้องชายครับ สูตรโบราณนี่กะ เอาไปทาน้องชายให้ใหญ่ยาวครับ แต่อันตรายครับ เพราะว่าถ้าใส่หากสดนี่มันสิมี การ แตกผิวแตกได้ครับ แต่ผู้ที่เป็นหมอเพิ่นก็นำไปสกัดครับ แก้ระคายเคืองครับ แต่แต่ถ้าถ้าสดมันสิระคายเคืองครับ แต่ก็ใหญ่จริงภายในยี่สิบสามสิบนาทีก็ใหญ่ขึ้นแล้วครับ ขุดไปขยายพันธุ์ครับ เขาเป็นสมุนไพรรักษาสิวฝ้าครับพี่น้องครับ เฮ็ดให้หน้าขาว เป็นพืชเฉพาะถิ่นอีสานครับ ต้นดู่ทุ่งครับ ในตำราอีสานก็คือซอยให้อวัยวะเพศใช้ใหญ่ยาวครับ ภายในยี่สิบสามสิบนาทีครับ แต่ต้องให้หมอเพิ่นไปสกัดนะครับเด้อ ถ้าไทยสดมันสิ ถ้าท่าสดมันสิระคายเคืองครับ เป็นสมุนไพรในตำนานอีสานครับ ไปทาทรวงอกทรวงอกผู้หญิงก็ได้ครับ ให้เต่งตึงครับ เฮ็ดใบหน้าขาวครับ เป็นยาทาใบหน้าครับ เต่งตึงแล้วก็ใบหน้าขาว แก้ฝ้าแก้สิวครับ ครับ มื้อนี้ก็พามารู้จักสมุนไพรต้นดู่ทุ่งครับ สมุนไพรอีสานพื้นบ้านครับ เป็นคำเราลือมาแต่โบราณแล้วครับ ที่ซอยให้น้องไส้ใหญ่ยาวครับ โดยไส้เปลือกข้างในของเขานี่ครับ ยิ่งต้นใหญ่ยิ่งเป็นยาครับ ต้นสีเหลืองอันนี้ต้นน้อยของเขาครับ อันนี้สินำไปเพาะซ้ำไปปลูกครับ ไปขยายพันธุ์ครับ ครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ